สวัสดีค่ะม สาม อ่าวันนี้เรามาเจอกันที่โรงเรียนเพราะว่าอาจารย์นะคะมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะเรียนเรื่องของโลกกว้างนะคะในการศึกษาต่อนะคะ จริงๆแล้วนะคะโลกกว้างในการศึกษาต่อเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยนะคะ บางคนบอกว่าหนูอาจจะไม่ได้ต่อสายสามัญ บางคนบอกว่าหนูอาจจะไม่ได้ต่อสายอาชีพ บางคนอาจจะอ่าผันตัวเองนะคะไปทางอ่าสายทหารนะคะ ช่างทหารนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะคะการศึกษาต่อนะคะ มีทั้งระดับสายสามัญนะคะ ปวช ปวส นะคะ ส่วนถ้าเป็น พวกช่างทหารนะคะ ที่เราเห็นกันเนี่ยมีกองทัพบกอุปถัมภ์พวกนี้นะคะ เราจะได้วุฒิกันเป็น ปวช ปวส เหมือนกันนะคะอ่ะอาจารย์วันนี้ง่ายๆเลยไม่ งานไม่เยอะนะคะ อาจารย์ขอให้หนูเนี่ยศึกษาเรื่องของนะคะ ในปัจจุบันนี้มีสายอาชีพใดมีมีสายใดบ้าง แล้วก็มีหลักสูตรอะไรบ้างเนี่ยที่เราเนี่ยสามารถศึกษาต่อได้นะคะ ไม่จำเป็นนะคะต้องเป็น หลักสูตรนะคะหรือว่าสายที่เราเนี่ยอยากจะเรียนนะคะอาอาจารย์ขอประมาณสัก สองถึงสาม สายนะคะที่เราจะสามารถศึกษาต่อได้นะคะ ง่ายๆนะคะ งานวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะจะพิมพ์ให้ดูเล็กๆตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ อ่า โอเคไหมอ่าแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็พิมพ์มาเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องเยอะแยะนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราเปิดเรียนมานะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันนะคะ วันนี้อาจารย์ขอฝากงานแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ